ค่ะวันนี้นะคะก็จะทำต้มยำไก่นะคะเพื่อนๆนี่คือเครื่องสมุนไพรนะคะมีมะขามอ่อนทุบนะคะข่าแล้วก็อันนี้ตะไคร้นะคะข่าตะไคร้นะคะก็มีพริกนะคะทุบนะคะเราจะใส่ลงไปเลยนะคะต้มน้ำแล้วนะคะ ค่ะให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ ค่ะไก่เราก็เป็น น่องใหญ่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราล้างแล้วก็บั้งนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือเครื่องปรุงนะคะมีน้ำตาลจะใส่นิดนึงเกลือผงรสดีน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปตัวนี้เราก็ได้ค่ะ คือ วันนี้เครื่องเทศเรานะคะก็ไม่มี รากผักชีนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะถ้ามีก็ใส่นะคะ อันนี้เกลือนะคะ เราจะเน้นที่ผงรสดีนะคะ โอเค ปิดฝาแง้มๆไว้ค่ะ เราจะใส่หอมแดงด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะใส่กะหล่ำด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดค่ะ ปิดฝาไว้นิดนึงค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะไก่ของเรา เราก็ใส่ผัก ลงไปด้วย ใส่กะหล่ำลงไปด้วยก็ทำให้แบบว่าน้ำซุปหวานนะคะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะต้มยำไก่ค่ะมะขามอ่อนขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ